นี่คือการแปลเนื้อหาวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับรถถัง Stridsvagn หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เป็นภาษาไทย ยินดีต้อนรับสู่ Sky to Road จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะในตำนานจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถถังหลักประจันบานที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดในโลก Stridsvagn หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รถถังรุ่นปรับปรุงจาก Leopard สอง เอ ห้า ของเยอรมนีที่พัฒนาโดยประเทศสวีเดน ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีขั้นสูงและความสามารถในการรบในทุกสภาพแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่หนาวเย็นของยุโรปเหนือ Stridsvagn หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หรือ วี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เกิดจากการทดสอบรถถังหลายรุ่นอย่างเข้มงวดโดยกองทัพสวีเดนในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก่อนที่จะเลือก Leopard สอง มาเป็นต้นแบบและทำการปรับแต่งให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและยุทธศาสตร์ของสวีเดน รถถังรุ่นสุดท้ายเปิดตัวในช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และนับตั้งแต่นั้นมาก็กลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ได้รับการป้องกันดีที่สุดในโลก เริ่มจากขุมพลังที่อยู่ภายใน วี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบ วี สิบสอง เทอร์โบคู่รุ่น MTU MB แปดร้อยเจ็ดสิบสาม เค เอ ห้าร้อยหนึ่ง ให้กำลังถึง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง หกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งออฟโรดได้ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแม้จะมีน้ำหนักถึง หกสิบสอง ตันแต่มันก็มีความคล่องตัวและการตอบสนองที่ยอดเยี่ยม ระบบช่วงล่างได้รับการออกแบบอย่างดีเยี่ยม พร้อมถังเชื้อเพลิงเสริมที่ทำให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้ไกลถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ในส่วนของอาวุธหลัก วี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ติดตั้งปืนใหญ่เรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ของ Rheinmetall ซึ่งสามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภทได้ เช่นกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูงและกระสุนระเบิดต่อต้านรถถังระบบควบคุมการยิงทันสมัยรวมถึงระบบค้นหาและติดตามอัตโนมัติ กล้องจับภาพความร้อนและเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืนในทุกสภาพอากาศ จุดเด่นอีกอย่างของ วี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คือเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งมาก มันถูกติดตั้งเกราะผสมแบบหลายชั้น รวมทั้งเกราะเสริมแบบโมดูลาร์ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ โดยเฉพาะบริเวณป้อมปืนและตัวถังด้านหน้า นอกจากนี้ยังมีเกราะป้องกันด้านล่างและด้านบนเพื่อป้องกันกับระเบิดและอาวุธโจมตีจากด้านบน ภายในรถถังได้รับการออกแบบเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของลูกเรือ ประกอบด้วยลูกเรือสี่นายได้แก่ผู้บังคับการพลยิงพลโหลดและพลขับโดยแต่ละตำแหน่งมีอุปกรณ์ควบคุมและการแสดงผลที่ทันสมัย รวมถึงการป้องกันจากอันตรายต่างๆ วี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ยังได้รับการติดตั้งระบบควบคุมและสื่อสารทางยุทธวิธีของสวีเดนที่ทันสมัย ซึ่งทำให้หน่วยรบสามารถประสานงานกันแบบเรียลไทม์ มีระบบป้องกันนิวเคลียร์เคมีและชีวภาพ ระบบดับเพลิงอัตโนมัติและการสื่อสารที่เชื่อมโยงกับกองกำลังภาคพื้นดินอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งข้อดีที่โดดเด่นของ วี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คือความสามารถในการอัปเกรดเนื่องจากการออกแบบแบบ modular จึงสามารถติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ๆได้อย่างง่ายดาย ซึ่งทำให้สวีเดนสามารถปรับปรุงประสิทธิภาพของรถถังรุ่นนี้ให้ทันสมัยอยู่เสมอ ระบบกันสะเทือนแบบ torsion bar พร้อมโช้คอัพประสิทธิภาพสูงทำให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศที่ยากลำบากของสวีเดนได้อย่างคล่องแคล่ว ไม่ว่าจะเป็นป่าหิมะหรือพื้นที่หิน rough terrain ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับ วี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แม้จะมีน้ำหนักมากและเกราะหนาแต่ วี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ยังคงเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและคล่องตัว สามารถปฏิบัติการทั้งในพื้นที่เปิดเขา เมืองหรือภูมิประเทศที่ซับซ้อนได้อย่างยอดเยี่ยม ถือเป็นอาวุธเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญทั้งในภารกิจรุกและรับ วี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง จึงไม่ใช่แค่เพียงรถถังที่ทรงพลัง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านการทหารของสวีเดน การผสมผสานระหว่างวิศวกรรมเยอรมันและนวัตกรรมของสวีเดนทำให้เกิดรถถังที่สามารถปฏิบัติการในสนามรบยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และนี่คือบทรีวิวทั้งหมดของ Stridsvagn หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หากคุณชื่นชอบข้อมูลแบบเจาะลึกเกี่ยวกับรถถัง รถยนต์เครื่องบินและยานพาหนะอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา Sky to Road เราจะพาคุณเดินทางจากถนนสู่สนามรบด้วยเรื่องราวที่ทรงพลังที่สุดในโลกยานยนต์